สวัสดีครับวันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมนะครับรองทรงสูงนะ เราใช้รองฟันครับเปิดเบอร์2เลยครับ
เปิดเบอร์ 2นะ
นะครับเราก็จินตนาการว่า กรอบทรงปิดเครื่องก่อน เราจินตนาการว่ากรอบทรงอ่ะ ไม่เกินหนึ่งหน้าหวีใหญ่เอาหวีใหญ่มาดิ เดี๋ยววัดจากอะไร ตีนผมใช่ไหมเนี่ยวัดขึ้นไปเนี่ยกรอบทรงมันจะอยู่นี่ พอไถถึงหลังใบหูเราต้องเลี้ยวลงนะเพราะฉะนั้นกรอบทรงก็วัดจากตีนผมขึ้นมาใช่ไหม มันจะวิ่งไปเงี้ยมันจะวิ่งไปเนี่ย ความสูงความทุยอยู่ระดับกลางใบหูนะ ไถขึ้นเลยครับ ไถไปเลยไถขึ้นไป เลี้ยวอะไรเลี้ยวขวา ตรงๆสะบัดออกเผยๆออกใช่ไหม แล้วก็เลี้ยวอะไรเลี้ยวซ้ายเอาทำเองดิ นั่นแหละดี ดี แล้วก็ ไถเชิดฟันขึ้นเลย เอาหวีล็อกไว้หวีล็อกเส้นผมไว้เพราะว่ามันจะวิ่งหนีรองฟันใช่ไหมวิ่งหนีใบมีดล็อกสูงๆไว้ แล้วก็ไถขึ้นไปเลย เห็นไหม มันก็ไม่หนีใช่ไหมเอาหวีออก เห็นไหมไถขึ้นไป เห็นกรอบทรงชัดเจนไหมครับ ตัวนี้มันอะไรมันมีขอบอยู่ก็ตัด เราต้องตัดตรงๆขึ้นไปถ้าเราเลี้ยวออกเยอะเนี่ยมันจะเป็นปีกไงเอาล็อกหวีไว้ เอาหวีล็อกไว้อีก นั่นแหละ พอเข้าใจไหมกรอบทรง หนึ่งหน้าหวีใหญ่นะ แล้วก็เลี้ยวลงเอาถ่ายครับ ถ่ายเลย ล็อกเหมือนเดิมมันแล้วล็อกสูงๆมา ล็อกสูงกว่านี้อีก ถ่ายขึ้นมา ใช่ไหมครับ เอาหวีออก ถ่าย ขึ้นไป อ๋อล็อกหวีไว้ เราจะไถหากรอบทรงอยู่ระดับเหนือไปหูนะ ล็อกหวี หวีต้องสูงนี้ นะก็ไถขึ้นไป โอเคไหม นะกรอบทรงมันก็อยู่ระดับไหนเหนือไปหูใช่ไหมเอาลองไถเองสิ ไถเองเลย ดี ไถแล้วเฉยๆสไลด์ขึ้น เผยสไลด์ขึ้นวางแนบตั้งแต่อะไรตั้งแต่ตีนผมใช่ไหมแล้วงัดออกเฉยๆออกเนี่ย ไปขยับไป หวีเอาลงมาต่ำให้หวีอยู่สูงๆเลย เพื่อแค่ล็อกไม่ให้อะไร อย่าไถเร็วอย่าไถเร็ว ถ้าไถเร็วมันหนาไงใบมีดมันกินไม่ทันนะ มานะ เดี๋ยวออกนะ เอาหวีออกดินี่กรอบทรงระดับนี้เหนือใบหูใช่ไหม เราตั้งฐานทรงความทรงก่อน เราหาอะไรหากรอบทรงก่อนใช่ไหม ไป ไปต่อไปทำเอง เยี่ยมไปแถว ดี กรอบทรงไม่ขาดมันมีตรงนี้นี่กรอบทรงไม่ขาด อย่าขึ้นอะไรอย่าต่ำมากเอาถ่ายขึ้นไป แถว สวยงาม ไปดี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  แถว ไป ตรงนี้มันอยู่ในหลุมใช่ไหมแล้วก็งัด แล้วเผยฟันขึ้นใช่ไหม ส่งสายตามาที่ใบมีด โอเคไหมครับ ทำไป ทำไป นี่กรอบทรงต้องวิ่งมานี่ใช่ไหมเนี่ยกรอบทรงต้องวิ่งมานี่ หนึ่งหน้าหวีถ่ายขึ้นไป ดี นั่นแหละดี เอาหวีออก มันต่ำใช่ไหมเนี่ย หวีต้องอยู่นี่หวีต้องอยู่ประมาณนี้ เราขึ้นไปอีกกรอบทรงมันต่ำถ่ายขึ้นไปอีกเอาหวีออกดิ เนี่ยให้กรอบทรงมันขึ้นไปเท่าไหร่ หนึ่งหน้าหวีใหญ่ใช่ไหม พับหูพับหู ไปข้างหน้าใช่ไหมหลบ ปัตเตอร์เลียนถ่ายขึ้นไปเนี่ย นะ เห็นไหมหนึ่งหน้าหวีใช่ไหมเนี่ย ไปเลยครับนั่นแหละ แถว นั่นแหละ ดีขึ้นไปอีกน้อยไปดี นั่นแหละแถว แถวถูก แถว นั่นแหละล็อกไว้ ดี สังเกตว่าผมมันชี้ไปนะปลายผมมันชี้มานี่นะ เธอต้องไถสวน ไม่เธอล็อกหวีเหมือนเดิมนะแต่ลักษณะการไถคือต้องไถล็อกไว้สูงนะ ลักษณะการไถต้องไถสวนที่มันชี้มานี่ใช่ไหมไถ มันถึงจะขาดใช่ไหม สังเกตว่ามันอยู่ทิศทางไหน ไปชะโงกดูนี่ซ้ายขวาเท่ากันไหมไปดูตรงนี้ ไปชะโงกดูข้างหน้าหน่อย แต่ถ้าอยู่ในร้านเราอะไร ดูกระจกเอาใช่ไหม เป็นไง มันไม่สวยก็แต่งเอาซะเอาไถกลับมาอีกรอบนึงเหมือนเดิมอ่ะ ไถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามา กรอบทรงด้านนะอย่าให้มันสูงขึ้นนะ นั่นแหละพับหู พับหู ดีถ่ายไป แถว ดี ดีไป นั่นแหละ ไป เอาพอเอาเบอร์หนึ่งมา ไม่ต้องดับเครื่องนะ เอาลองพันเบอร์หนึ่งมา ทีนี้เบอร์หนึ่ง ตวัดขึ้นเลยครึ่งหนึ่งใช่ตวัดขึ้นไป เก็บตีนผมใช่ไหมพับหูไปข้างหลังเลย พับไปข้างหลังเก็บตีนผมสะบัดขึ้น ตัวนี้มันขมับมันอะไรมันยาวใช่ไหมสะบัดขึ้น นวลไหม สวยแล้วก็ไปทีนี้ใช้มุม ใช่ ดี ตัวนี้พับหูไปข้างหน้า มาสะบัดขึ้นอย่างนี้ มาทำนวลใช่ไหม ไปเลยรอบหัวเลย วัดจากตีนผมสะบัดขึ้นไปเท่าไหร่นิ้วหนึ่งเลยไป ดี ดี ขึ้นไป วัดจากตีนผมขึ้นไป ตีนผมนี่หรือท้ายทอยอยู่นี่อยู่นี่ วัดขึ้นไป หรือ slope ขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้ ใช่ไหมครับ เผยขึ้น สไลด์ขึ้นเห็นไหมเห็นมันนวลไหม นวลกลืนเชื่อมกันแล้ว ดี ตัวนี้ก็สไลด์ขึ้น สไลด์เผยขึ้น ทำไมให้มัน connect เชื่อมกับเบอร์อะไร
เบอร์สองครับ
เบอร์2นะ เราจะใช้รองฟันแค่2เบอร์พอ ปกติมันต้องใช้3เบอร์แต่เราจะใช้วิธีเผยหรือว่า connect เข้าใจนะไปทำเองเลยทีนี้ เยี่ยมแจ๋วเรามันเก่งอยู่แล้ว หัวดีอยู่แล้วเป็นแต่เพียงว่าอะไร ไม่ค่อยพูดเฉยๆใช่ไหมไม่กล้าไม่ค่อยพูดเฉยๆไม่เป็นไร
ไม่กล้า
อาจารย์ใหญ่เมื่อตอนอายุ18ปีอะ ไม่กล้าพูดนะเงียบเหมือนเรานี่แหละไม่รู้จะเอายังไงวะ ไม่รู้จะเริ่มตัดยังไงไปไหนมาไหนไม่กล้าพูดกับใครเลยกลัวไปหมดเลย นะเข้าใจอาจารย์ใหญ่เข้าใจ เดี๋ยวเราก็จะพูดเป็นต่อยหอยนะพูดไม่หยุดเหมือนช่างใหญ่เลย ดอกพิกุลไม่ร่วงไม่เลิกพูดอ่ะ <laughs> เอาไป พูดไปตัดไป ใช่ไหมสะบัดขึ้นไปในนิ้วหนึ่งอ่ะ connect ขึ้นไป ตรงไหนมันเข้มมันดำก็สไลด์ออก สไลด์ไป มันอยู่ในหลุมใช่ไหมเนี่ยหลังไม่หัวเนี่ย แบบนี้ พอตัวนี้ขมับ มันดำอยู่ พอ เอาหวีมาเก็บขอบทีนี้หวีใหญ่ เอาลองฟันออก เอาฟันศูนย์นะเอาแล้วแนบยกรอยทีนี้ เอาหวีด้านห่างแหละ เอายกเลย ลอยๆแล้วปาดออก ถอยออก เก็บปีกออกใช่ไหม ลบขอบมันออกนะที่อะไร ที่รองฟันมันอะไร มันตัดไม่หมดใช่
ที่กินไม่หมด นี่เราถ่ายขึ้นมาเลย
ไปแล้วต่อเลย ฟันขอบ ตัวนี้จะถ่ายทิ้ง ถึงกลางไปหัวแล้วก็ตวัดขึ้นใช่ไหม เห็นไหมแล้วก็อะไร เลี้ยว เห็นไหม ทำ ลงน้ำหนักที่มุมด้านขวาเลี้ยวๆเลยมือซ้ายกุมหัวไว้ ทำเบาๆพี่ก็เจ็บ ถ้าไม่เจ็บก็เสียวมีสองอย่าง พี่ก็เจ็บก็บอกน้องได้นะบอกช่างได้ว่าน้องแทงไปเบาๆหน่อยพี่
ได้ครับ
เจ็บอะไรเงี้ยน้องนักเรียนช่างเขาจะรู้ตัวว่า น้ำหนักมือเขายังใช้ไม่ได้มันยังแข็งมันยังเจ็บมันยังหนักไป ก็ให้เขารู้ตัวไม่ต้องเกรงใจครับพี่ เพราะว่ายังไงพวกเราก็จะได้อยู่แล้ว digital wallet 10,000 บาทนะ เราจะหาเงินแบบง่ายๆโดยการรอรัฐบาลแจกดีกว่า
ได้ปีหน้า
โอเคตอนไหนก็ได้ขอให้ได้อะ ทีนี้ก็กันขอบใช่ไหม กันขอบลงมาครับ เส้นใช่ไหม จีบลากลง จีบลากลงนะครับ จีบลากลงใช่ไหมครับ จีบลากลงให้มันต่อเส้นกันเอาทำเอง มันจะทำไป
โทษนะครับ
ได้เดี๋ยว ข้างล่างตวัดขึ้น ตวัดขนอ่อนมันขึ้น ใช่ไหม พอ ทำไป นั่นแหละดี ไถขนทิ้งเลยขนอ่อนเนี่ยไถทิ้ง ไป ดี น้อยไป จิกลากลง จิกลากลง จิกลากลงเอา แต่ถ้ามาดูตรงนี้ มาดูดิว่าซ้ายขวาเท่ากันไหมเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ
เหมือนไหม เหมือนกันไปต่อเลย เก็บขอบนึกถึงตอนที่เราซ้อมตัวนี้พับหูไปข้างหน้า ใช้มุมด้านซ้ายเก็บเลยนั่นแหละ เลยตีนผมตัดออก ขึ้นไปสูงๆหน่อย ขึ้นไปสูงๆหน่อย ใช่ไหมแล้วก็อะไร เอา มุมด้านขวารับใช่ไหม ให้มันคอนเนคกันข้างล่างก็ไถเลย ตั้งแต่จอนไปถึงกลางหูแล้วตวัดขึ้น แล้วก็เลี้ยวใช้มุมเลย มุมปัตเตอร์ด้านไหนตอบ
มุมแบตเตอรี่ด้านซ้ายครับ
เลี้ยวเป็นรูปตัวอะไร
ตัว R
รูปตัวอะไรตัว R ใช่ไหมแล้วกันขอบมาจังหวะที่หนึ่งไปกันเลย อย่างที่เราซ้อมมานั่นแหละนะ แล้วก็มาใช้ตอนเนี้ยทำไปเลย ไม่ต้องกลัวอาจารย์ก็อยู่ นั่นแหละขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก ถึงนี่ ใช่ไหม ถึงนี่ เอามือดันขึ้นไปนั่นแหละ จิกลากลงใช่ไหมจิกลากลง จิกลากลงจิกลากลง จิกลากลง แล้วก็ จิกแล้วก็ถอย หรือจะถอยหลังแล้วหยุดก็ได้ โอเคไหมเอาทำดิ นั่นแหละ เออนั่นแหละดี แต่งให้มันเป็นมุมสามเหลี่ยมใช่ไหม มุมฉากนั่นแหละ ไปทำเลย ตัดสินใจเองเลย ทำเลยตอนนี้ก็ 5:30แล้วเนี่ย นี่ก็เป็นหัวสุดท้ายของเราแล้ว หัวสุดท้ายที่คาดไม่ถึง เอาเรียกว่าเอาดิ ง่วงนอนแล้ว สวยไหมเหมือนกันไหม เออเขาเหมือนกัน ตอนนี้มันยังไม่ชัด จิกแล้วถอยหลัง หรือว่าถอยหลังเราหยุด ใช่ไหม โอเคไหม ทีนี้ฉีดน้ำใส่ผม เออกุญแจก็ใส่กระเป๋าไว้ก่อนพี่เอาออกมาทำไมไม่ถึงเวลาเลย อ๋อฉีดน้ำไปไวกว่านี้อีก เออฉีดไวๆฉีด พอมันเปียกพอได้จับได้เอากรรไกรมา อ๋อหวีลงมา หวีลงมาหวีซอยแล้วมีไหม หวีลงมาข้างหน้า หวีลงมานะมาตัด หัวนิดเดียวตัดแค่นี้ เดี๋ยว ดี ตัดไป เออนั่นแหละดี อ่ะ ดูทางนู้นไปค่อยๆตัดไป เห็นไหม นั่นแหละตัดให้มันเชื่อมกับขมับพอดีใช่ไหม นี่หวีลงมา มันเชื่อม กับขมับ หวีหากรอบทรงหวีอย่างเงี้ย หาอะไร กรอบทรงมันอยู่หนึ่งหน้าหวีใหญ่ตรงนี้ไหม แล้วหวีลงมาเนี่ยหวีลงมา แล้วก็ตัด หวีมาเห็นไหมเนี่ย เห็นกรอบทรงไหม
ใช่
ตัดเลยเลยกรอบทรงตัดทิ้ง จับหวีมือขวา นิ้วคีบ นั่นแหละเห็นใกล้ลายไหมตัดเท่าใกล้ลายเลย ตัดเลย ดี มันเอียงพี่ ยังไม่เมาเลยเอียงแล้ว นั่นแหละเลยหวีออกเลยหวีก็ตัดออก นี่นะ เอาพอ ข้างไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมีเลยไหมถ้าเลยก็ตัดเหมือนกันเลยแหละ แต่ข้างหลังปัตเตอร์เลียนมันไปกินหมดแล้วใช่ไหมมันไม่มีเหลืออยู่แล้ว นั่นแหละ นั่นแหละดี บี ตัดไปเลย ยกขึ้นทีนี้ยก ข้างหน้าขึ้นแถวที่หนึ่งยกขึ้นเลย เอาสั้นไหมพี่
เอาสั้นแบบวีปีได้หน่อยหนึ่งนะครับ
โอเคเลย3 นิ้วตัดทิ้งเลย
นี่ยาวแล้ว ยาว ประมาณ3 นิ้วเลย
นี่มันสี่ คีบลงไป นั่นแหละตัดเลยเลยนิ้วตัดทิ้งเลย3 นิ้ว นับ1 2 3ใช่ไหม เลย3 นิ้วตัดทิ้งโค้งนิ้วนิดนึง โค้งนิ้วตามนิดหน่อยไม่ต้องเยอะนิดเดียวโอ้ตัดเลยตัดทิ้ง นั่นแหละ มาแถวที่สอง จับหวีแล้วขยับไปยกขึ้นเลยนิ้วคีบ นั่นแหละเลย3 นิ้วตัดทิ้งเก่งมาก ดี น้อยไปตัดชิดลงไปอีก ให้หมดดิมันไม่หมดเนี่ย ตัดไปเลยไม่ต้องกลัว ตัดไปเลย ตัดเลยเลย3 นิ้วตัดทิ้งเลยครับ เดี๋ยวเราจะฟันปลาออกอีกอยู่แล้วไม่ต้องกลัว แถวที่เท่าไหร่แล้วครับ
3
ที่สาม แล้วก็แถวที่อะไร ที่สี่ใช่ไหม เดี๋ยวตัดไปเลยครับ3 นิ้วนะไม่ใช่สอง ทีนี้ด้านข้าง ตัดด้านข้างขวานั่นแหละ คีบขึ้นมาเลย นั่นแหละเลย2 นิ้วเลย3 นิ้วตัดทิ้ง นั่นแหละ ไป ตัดไป มาจัดไป ตัดไปเลยหมุนไปเรื่อย โอเค ตัดไป
ไหล
ไหล ตัดนี้ครับ อันนี้ อันนี้เลย3 นิ้วตัดทิ้งเลยครับ ง่ายๆชิวๆไม่มีอะไร นั่นแหละไป หมดหัวยัง นะ ดี ตัดไป ยังด้านหลังอ่ะ ด้านหลังซอยมายัง
ยัง
ซอยมาดีครับซอยมา ด้านข้างใช่ไหม ด้านข้างใช่ไหมซอยมา ตัดมาใช่ไหมเนี่ย โดยใช้ไกด์ไลน์ข้างบน เห็นไหมเนี่ยไกด์ไลน์ข้างบนตัด โดยสำนีก็ตัดออก เห็นไกด์ไลน์ไหมเนี่ย เช็ค ตรวจสอบ ตัดแนวขวางเช็คแนวอะไร เช็คแนวนอนเนี่ยเมื่อกี้เราตัดแนวขวาง เช็คแนวนอนเช็คแนวนอน มันเหลือ มีเหลี่ยมมีขอบตัด มันเห็นเหลือไหมเนี่ย มาฟันปลามา สับให้บาง ฟันปลาจับนี้ ที่เบื้องแถวที่1 2 3 4นะแถวที่1สับใต้หวีอย่างนี้ ไม่ต้องสับสุดนะ สับสัก 25% เนี่ยสับปล่อยง้างออกสับปล่อยง้างออกเอาหวีเคลิ่งโอเคไหม2ไป ลองดูลองดูลองเบิงลองเบิง สับเลย ใต้หวีสับเลยดี ดีขยับไป แถว แถว ดีไปต่อเลย ดีเยี่ยมนั่นแหละดีแถว เราออกสัก 25% ใช่ไหม ถ้าลูกค้าบอกขอบางกว่านี้เอาออก 50% เลย มาเดินมา ค่อยๆเดินมานั่นแหละ สับใต้หวี ดี ถ่ายยังไงก็ได้อย่าให้เห็นมือ หามุมถ่ายเอา นั่นเนี่ย ขวัญก็จะไปสับยาเยอะ พอ หมดเวลาแล้วพี่หมดเวลาแล้วครับครับครับ8 โมงถึงเที่ยงนะพี่ พี่มาเที่ยงมันจะเข้ากลับบ้านกันแล้วพี่ มา ฟันปลามา ฟันปลามา พี่ไม่ต้องลงแล้วพี่รับตัดงดแล้วนะ
เอาชื่อออกก่อนครับ
ไปโอเคเอามาทางนี้ทางนี้ ดูนะพี่โหนะ สับอะไรสับบนหวีทีนี้ใช่ไหม1 2 3พลิกหวีลงโอเคไหม ยกขึ้นมาแล้วสับอะไร1 2 3พลิกหวีลง สับอะไร 50% เลย ใช่ไหมเนี่ย นะสับมา ฟีลลิ่งออก อ่ะค่อยๆเดินไป ผมพี่เขาหนา ไม่ได้ตัดผมมาเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย ใช่พี่
2 เดือนมั้งครับ
โอ้ ถือว่าช่างโจอี้โชคดีนะได้ตัดผมพี่ก็2 เดือนแล้วไปเอาไดร์มาเป่าไป อ่ะ เป่าเสียงออก เปิดแรงๆลมเย็นนะ เขย่ามือเขย่าออก ลมเย็นลมเย็น หมดความร้อน อันนี้ นี่พวกลมร้อนเนี่ยอันนี้เปิด ใช่ไหม ปิด เห็นไหมเปิดแล้ว ได้แล้วเอาไป เป่าเขย่า ไปนะ สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่นะครับตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดนะครับยิ่งเจริญเขตสายไหมนะครับกทม รับสอนตัดผมชาย นะ วันนี้นะครับช่างโจอี้ก็ ไปตัดรองทรงสูงหัวแรกเลย นะครับ ทุกวันเสาร์เราจะมาออกหน่วยกันที่วัดเขาใหญ่นะครับแล้วก็ตามอำเภอหมู่บ้านที่มีอสมทอยู่ 9 เขตทั่วกรุงเทพมหานครนะ ช่องทางติดต่อสมัครเรียนนะครับ 0819856234 และ 062-548-3999 นะครับ หรือว่า LINE แอดเกษมนะ หรือว่าพิมพ์คำว่า @kasem ก็ได้นะครับ แฟนเพจ Facebook ก็กำเนิดซาลอนนะ ใต้คลิปนี้ครับจะมีลิงก์อยู่ ติดต่อเข้ามานะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย หวีให้เข้าทรงนี่โจอี้หวีเอาหวีให้เข้าทรงหน่อยมีแว็กมีสเปรย์ก็ฉีดเขาถามเขาว่า เขาจะได้แบบไหน พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว เออ